สนทนาก็ว่าอู้จะมองเมืองเหนือในเจ้านี่นะครับอู้ถึงเรื่องของกลุ่มเสี่ยงหรือว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับตีจะต้องหาเตียงแล้วการหาเตียงเนี่ยมีค่าใช้จ่ายก็แล้วก่อนการหาเตียงเนี่ยใจช่องตั้งอะหยัง
เจ้า
ยังได้ผ่องโทรศัพท์อย่างเดียวก้าก็ว่ามีกลุ่มไลน์ผ่องนะครับเราจะได้สอบถามกันครับคุณจินตนาสันทวเมธนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตหนึ่งเชียงใหม่ตอนนี้ผู้ช่วยอยู่ในสายแล้วผู้ช่วยจินตนาสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าคุณนรินทร์คุณเอกคุณนฤมลนะเจ้า
ครับอันก่อนที่เขาจะอู้ถึงการโทรสอบถามขอเตียงอย่างเอี้ยครับเอกให้ฮู้ว่าบัดเดี๋ยวนี้คือการให้บริการของผู้ป่วยตีติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของสปสชนี่เปิ่นช่วยผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้านไหนจะได้พร้อมกันครับผู้ช่วยครับ
อ๋อ อันนี้อู้อู้เมืองได้นะเจ้า
ได้เลยครับ
เจ้า ก็คือในในส่วนของหลักประกันสุขภาพนะคะระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยหรือว่าที่ประชาชนเปิ้ลรู้จักในนามของผู้ถือสิทธิ์บัตรทองนะคะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ย เราดูแลตั้งแต่กลุ่มที่ที่ยังไม่ป่วยเนาะก็คือกลุ่มประชาชนทั่วไปแล้วก็เข้าเกณฑ์ในการเสี่ยงว่าจะต้องได้รับการคัดกรองอันนี้ค่าใช้จ่ายในการคัดกรองเราก็จ่ายไม่จ่ายจ่ายจะไม่ได้บอกว่าจ่ายเฉพาะคนที่ถือบัตรทองนะคะทางการคัดกรองนี้เราจ่ายให้กับคนไทยทุกสิทธิ์นะคะคนไทยทุกสิทธิ์นี้สามารถที่จะเข้ารับการคัดกรองได้นะคะโดยที่เกณฑ์ที่จะต้องได้รับการคัดกรองก็ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้นะคะ
อืม ครับ คือคน
ทีนี้
ครับครับเชิญเลยครับผู้ช่วยครับ
ค่ะ ทีนี้เกณฑ์มีอะไรบ้างเนาะเกณฑ์ก็เป็นเกณฑ์กลุ่มเสี่ยงตามที่กระทรวงสาธารณสุขเพิ่นกำหนดเลยนะเจ้าเช่นมีไข้มีไอมีน้ำมูกเนาะมีจมูกบ่ได้กลิ่นหรือว่าเจ็บคอนะคะหรือว่าตอนนี้ก็จะมีเรื่องของผื่นนะคะแล้วก็ตาแดงนะคะ
ครับ
แต่ถ้ามีอาการที่รุนแรงหายใจเร็วอะไรพวกนี้เข้าเกณฑ์หมดเลยนะคะหรือแม้แต่ที่ท่านไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็คือไปสัมผัส กับผู้ป่วยมาหรือว่าเข้าไปในพื้นที่ที่มีการระบาดเนาะหรือว่าไปในพื้นที่ที่ ที่เราไปแอลผับไปอย่างที่กำลังดังอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าไปแอลในผับในเทคหรือว่าในร้านอาหารที่มันมีคนผู้ป่วยโควิดอยู่เนี่ยค่ะก็กลุ่มนี้ก็จะถือเป็นกลุ่มที่เสี่ยงก็สามารถที่จะเข้ารับการคัดกรองได้ ได้ทุกคนนะคะที่เป็นคนไทยค่ะ
เจ้า ก็มีการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
ในหลายๆเรื่องยังมีเพิ่มเติมแห่งก็เจ้า
ค่ะตรงนี้ตรงนี้ฝากไว้นิดนึงนะคะว่า ก่อนที่จะไปคัดกรองเนี่ยขอพกบัตรประชาชนไปตัวเนาะเพราะว่าเพราะ
เจ้า
อืม
ว่ามันจะเป็นการแสดงตัวตนนะคะ
ครับ
ซึ่งในบัตรประชาชนเนี่ยพอมันมีเลขสิบสามหลักมันจะเป็นการแสดงตัวตนแล้วถ้าสมมุติว่า อ่าผลมันเป็นเช่นไรหรือว่ามันต้องมีการประสานงานต่อหรือว่าเราต้องสังเกตอาการต่อเนี่ยเราจะใช้ข้อมูลตรงนี้ในการส่งถึงกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลาในการที่จะต้องมาเริ่มต้นหาข้อมูลกันใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า กำนี้มาอู้ถึงเรื่องของเตียงกันพ่องนะเจ้าสำหรับเตียงที่จะรองรับผู้ป่วยอย่างหลายคนบอกว่าบากล้าไปตรวจก็มีนะเจ้าบอกว่ากลัวตรวจแล้วติดติดแล้วจะบ่ฮู้จะได้ไปนอนไปอยู่ที่ไหนเจ้า
ครับ
อยากจะเรียนถามตรงนี้เจ้าว่าทางด้านสายด่วนนะเจ้าหนึ่งสามสามศูนย์เข้ามารองรับในส่วนนี้อย่างใดแล้วก็ที่แน่ๆก็คือทางสปสชเข้ามาให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องนี้อย่างใดพ่องเจ้า
อ๋อเจ้าให้กรณีที่ที่เอาเริ่มต้นที่ตะกี้เนาะเขาต่อจากตะกี้เลยว่าถ้าท่านถ้าเสี่ยงต่ำเนี่ยก็กักตัวก่อนสิบสี่
ครับ
เจ้า
วันสังเกตอาการถ้าเสี่ยงสูงหรือว่าไปสัมผัสมาอันนี้ก็รอสามไอ้ห้าวันเจ็ดวันเสร็จแล้วก็ไปตรวจเนาะตอนช่วงที่รอรอผลตรวจอยู่ที่บ้านนะคะช่วงที่รอผลตรวจอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาก็จะ ขอว่าอันที่หนึ่งคือ ขอบดีแบบเพื่อนบอกให้ย้ายไปไหนมาไหนนะคะห้ามข้ามจังหวัดเนาะช่วงที่รอนะคะรอผลตรวจนะคะซึ่งซึ่งถ้าตามระบบที่วางไว้อะค่ะก็คือว่าเมื่อท่านไปตรวจที่โรงพยาบาลที่รับตรวจแลบซึ่งโรงพยาบาลทุกแห่งจะต้องผ่านการประเมิน
เจ้า
นะคะประเมินตามเกณฑ์ทีนี้พอตรวจเสร็จเนี่ยโรงพยาบาลจะมีหน้าที่
ครับ
ประสานไปที่ศูนย์เปิ้ลห้องศูนย์คณะกรรมการ อี โอ ซี หรือว่าศูนย์โรคระบาดของแต่ละจังหวัดซึ่งแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีคณะกรรมการชุดนี้และจะมีสายที่รองรับว่ารับ ข้อมูลจากโรงพยาบาลที่มีผลตรวจคนไข้เป็นบวกซึ่งถ้าผลตรวจเป็นบวกปุ๊บเนี่ย เราจะโทรกลับไปที่คนไข้เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งคนไข้จะต้องมี ที่อยู่ชัดเจนเบอร์โทร
เจ้า
ครับ
ชัดเจนนะคะ
อื ม
แล้วก็อยู่กับที่ เนาะเพราะว่าเราจะให้เตียงให้โรงพยาบาลเนี่ย คณะกรรมการ อี โอ ซี อะค่ะเพื่อจะเซตรถไปหาคนไข้จากที่บ้านแล้วในคณะกรรมการ อี โอ ซี เพื่อจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีเตียงอยู่ที่ไหน เพื่อจะซักก่อนเนาะอาการเป็นจะได้ถ้าอาการหนักต้องเข้าโรงพยาบาลต้องอยู่ห้องประมาณไหนต้องดูแลแบบแบบไหนถ้าเป็นอาการที่แบบว่าเยอะหรือว่ามีอาการจะเข้าโรงพยาบาลสนาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงไหนเพราะฉะนั้นอันนี้ลำพูนเชียงใหม่เนี่ยเราจะวางไว้แบบนี้นะคะซึ่งอันที่หนึ่งคือโรงพยาบาลอาจจะโทรไปแจ้งผลคนไข้แต่ขณะเดียวกันโรงพยาบาลต้องแจ้ง อี โอ ซี โดยคือศูนย์คณะ
อืม
อืม
กรรมการจังหวัดเพื่อคณะกรรมการจังหวัดเนี่ยจะบริหารหาเตียงให้ แต่ถ้าสมมุติมันรุดแต่แต่มันรุดแต่แต่หมายถึงว่าก็อยู่บ้านเนี่ยคน
เจ้า
ครับ
โรงพยาบาลโทรไปละก็บอกก็บอกว่าเออจะจะหาเตียงได้จะได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะโรงพยาบาลก็บอกว่าเพื่อรอกันเนอะจะอันจีอันนี้คือเคสรุดแต่แต่เลยนะคะเขาก็มีสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์
ครับ
กับหนึ่งหกหกแปดนะคะ
อืม ครับ
มีสองเบอร์หนึ่งหกหกแปดกับหนึ่งสามสามศูนย์ซึ่งหนึ่งสามสามศูนย์เนี่ยตอนนี้นี่ทางสปสชดูแลหนึ่งสามสามศูนย์นะเขาขยายคู่สาย กว่าหกร้อยคู่สายเลยค่ะ
อือหือ
อ๋อครับครับ
ก็หกร้อยคู่สายเลยเจ้า
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเพียงพอ
ใช่เพราะว่า เพราะว่าเตียงพร้อมค่ะแล้วก็อย่างที่ผ่านมาเนี่ย ตนจังหวัดเชียงใหม่เองก็มี มีที่ที่ต้องใช้บริการหนึ่งสามสามศูนย์เรื่องหาเตียงเนี่ยแค่ สามเคสเองมั้งคะซึ่งสามเคสเนี่ยก็จะเป็นแค่แค่เคสที่คือรอคือรอแป๊บหนึ่งแล้วก็อยู่ในช่วงของ
อ๋อ
อี โอ ซี ประสานเนี่ยค่ะแต่ก็รอประนานแล้วก็
ครับครับ
อี โอ ซี ก็โทรไปก็เอารถไปฮับได้เลยเนี่ยค่ะ
เจ้า
อืมคือ
แต่คนไข้ก็ฮ้อนใจอะเนาะ
ครับผู้ผู้ช่วยครับสองสองเบอร์ติว่านี่คือหนึ่งสามสามศูนย์กับหนึ่งหกหกแปดเนี่ยนอกจากจะสอบถามเรื่องของเตียงแล้วถ้าอยากปรึกษาเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยครับสามารถโทรสอบถามเบอร์สองเบอร์นี้ได้เลยก่อนครับผู้ช่วยครับ
อ๋อได้เลยค่ะหนึ่งสามสามศูนย์นี่รับทุกเรื่องเลยเนาะตั้งแต่
ครับ
เจ้า
ตั้งแต่ที่ตั้งแต่เราคุยกันมานี่คือเบอร์เป็นเบอร์สายด่วนของหนึ่งสามสามศูนย์นี่คือเป็นสายด่วนสปสชนะคะที่
อืม
สอบถามได้ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับบัตรทองเนาะ
ครับครับ
อ่าแล้วช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องประสานหาเตียงเนี่ยก็จะเป็น channel ที่ไปตรงคือคือคือสายเนี่ยมันจะตัดชื่อว่าเป็นเรื่องของการหาเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า
จะมีจะมีคนดูแล ค่ะ
ครับ
ในเบอร์หนึ่งสามสามศูนย์ถามได้ทุกเรื่องค่ะ
นอก ครับนอกจากนี้
แม้แต่เรื่องเปลี่ยนซีทย้ายหน่วยบริการอะไรอย่างที่ผ่านมานี่ได้หมดเลยจ้า
อ๋อครับครับก็คือถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับบัตรทองสองเบอร์นี่ได้เลยโดยเฉพาะหนึ่งสามสามศูนย์โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ
อ่าถ้ามีปัญหาบัตรทองหนึ่งสามสามศูนย์ก็อันเจ้า
อืมครับ
บัตรทองขอเป็นหนึ่งสามสามศูนย์นะเจ้า
ครับ
เจ้าจ้า
แต่ถ้าเป็นเป็นไลน์แล้วครับผู้ช่วยครับไลน์ติดชื่อว่าสบายดีบอร์ดนี่คือจะได้ครับอันสำหรับแอปพลิเคชันไลน์เนี่ยครับ
อ๋อ อ่ามันมันจะเป็นแอปพลิเคชันแอปแอปพลิเคชัน ไลน์ที่ชื่อว่าสบายดีบอทเนาะอันนี้จะสำหรับคนที่อ่าเปิ้นอาจจะอยู่ไปช่วงที่ไปคัดตรวจคัดกรองมาแล้วแล้วอยู่ที่บ้านนะคะอันนี้ก็ให้บันทึกสุขภาพเพื่อเฝ้าระวังอาการได้เลยแล้วก็เฝ้าเฝ้าว่าเราได้สัมผัสคนอยู่ในชุมชนไหมในบ้านเรามีใครเป็นใครอ่าแอปนี้จะจะให้เราบันทึกข้อมูลช่วงที่เรารอค่ะ
ครับ
เจ้า
แล้วก็ประวัติการบันทึกนะคะรวมไปจนถึงว่าเมื่อเราทราบผลบวกเราก็เข้าไปคลิกต่อเลยว่าลงทะเบียนหาเตียง
อ๋อ ครับ
ซึ่งแอปเนี้ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกกทมกับปริมณฑลเนาะใช้กันเยอะ
อื ม
ค่ะซึ่งซึ่งจะมีคนเข้าไปมอนิเตอร์แหละแต่ว่าถ้าเป็นภูมิภาคนี้ส่วนใหญ่จะหนึ่งสามสามศูนย์แล้วเราพอดีหนึ่งสามสามศูนย์เนี่ยถ้าเป็นภูมิภาคนี่เขาจะกระจายสายมาที่ที่สปสชเขต
ครับ
แล้วเราจะให้ประสานในละแวกของแปดจังหวัดที่เราดูแลเอียค่ะ
เจ้า
อ๋อคือคือหนึ่งสามสามศูนย์เนี่ยของอีสานของใต้ก็ใจซีซีแลกเออซีลักนี่เหมือนกันไหมก็ครับ
ใช่ค่ะโทรหนึ่งสามสามศูนย์
เพียงเพียงแต่ว่าพอ ผมอยู่ดอยสะเก็ตโทรหนึ่งสามสามศูนย์ก็จะมีเจ้าหน้าที่จังใหม่เนี่ยอู้เมืองให้คำปรึกษากับเฮาอย่างอี้เหมือนกันฮะผู้ช่วยครับ
อ๋อ บัตรปัจจัยเจ้าตอนแรกมันก็จะไปจนที่กรุงเทพก่อนเสร็จแล้วพอ
ครับ อ๋อ
พอที่กรุงเทพมันถามเรื่องวันนี้ปรึกษาเรื่องอะไรมีปัญหาเรื่องอะไรหรือว่าเป็นเรื่องอะไรอ่าถ้าทางโน้นตอบได้ก็ตอบเลยแต่ถ้าเป็นเรื่องหาเตียงเขาจะบอกว่าเดี๋ยวอ่ะขอเบอร์แล้วก็ตัดสายมาที่
ครับ
เจ้า
ที่เชียงใหม่เชียงใหม่ก็จะคอนแทคต่ออย่าเจ้า
อืมเป็นว่าจะอีโลก็จะสะดวกนักขึ้นเนาะเพราะว่ามันเป็นเลขสี่ตัวแล้วมันก็จำได้ง่ายนะ
เจ้า ค่ะ เจ้าเจ้า จำง่ายนะเจ้า
ครับครับ
เจ้า ก็จะเห็นว่าทางภาครัฐนะเจ้าแล้วก็รวมถึง องค์กรที่เกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์การพยาบาลเนี่ยก็ทำงานเชิงรุกกันเพื่อพี่น้องประชาชนกันอย่างเต็มที่เลยนะเจ้าแล้วก็มีหลากหลายช่องทางที่จะให้ความช่วยเหลือแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะเจ้าแล้วก็แห่งหนึ่งเลขหมายนะเจ้าสบายใจโทรไปได้ที่สปสชหนึ่งสามสามศูนย์แล้วก็มีแห่งหนึ่งเลขหมายที่จะสอบถามไปได้นะเจ้าก็คือหนึ่งหกหกแปดนะเจ้า
ครับ ครับครับ
เรื่องของเตียงยัง
หนึ่งหนึ่งหกหกแปดนี่จะจะเน้นเรื่องเตียงนะจ๊ะ
เจ้าเตียง
ครับ
แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าอ่า คนอยู่ที่บ้านเนาะกังวลเอ๊ะจะติดก่อห้าบัติดก่อห้าจะได้เจ้าไปที่ห้านมาถ้าเจ้าไปที่นี่มาในครอบครัวเจ้าเป็นเจอี้ชุมชนเจ้าเป็นเจอี้อันนี้คือปรึกษาที่หนึ่ง
ครับ
หนึ่ง
สี่สองสอง
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้เปิ้ลจะ
หนึ่งสี่สองสอง
เปิ้ลจะชวนเปิ้ลจะเหมือนแบบเออซักถามพูดคุยจะใช้เวลานิดนึง
ครับ
นะคะเพราะว่าอ่าตอนนี้เป็นจะได้จะเหมือนจะเหมือนเหมือนได้ระบายนิดนึง
เจ้า
อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
อ่าจะจะเป็นการช่วยประเมินสุขภาพผู้โตยอย่างเงี้ยค่ะถ้าหนึ่งสี่สี่สองนี่จะใช้เวลาเนาะ
ครับครับ
เจ้า
ผู้ช่วยครับยังบ้านเฮานี่คือเตียงถือว่าเพียงพอกับฮะผู้ช่วยครับ
อ๋อถ้าถือว่าโซนบ้านเฮาเชียงใหม่ลำพูนลำปางหมู่นี้ตอนนี้เฮาเต็มที่เลยเจ้าว่าว่าเตียงเราค่อนข้างพอ
ครับ อืม ครับ
อ่าเพียงแต่ว่าช่วงที่รออาจจะเป็นช่วงที่อ่าคนนี้เข้าคนนี้ออกอะไรอย่างนี้เนาะแต่ถ้าถามดูถามแล้วเนี่ยโดยรวมแล้วเตียงเราพอเนาะอย่างเชียงใหม่เนี่ย
ครับครับ
ก็มีโรงพยาบาลสนาม เนาะเต้าที่เต้าที่เฮาฮู้กันนะเนาะโรงพยาบาลที่เจ็ดร้อยปีแม่โจ้
ครับ
และอย่างของมชเปิ้นก็จะมีของเปิ้นเพื่อดูแลนักศึกษาเปิ้น
อืม
อย่างของกองบินเปิ้นก็มีดูแลของของกองบินเปิ้นแล้วตอนนี้เปิ้นก็มีโรงพยาบาลค่ายกาวิระที่จะ
ครับ
plan ดูแลกลุ่มที่เป็นทหารตำรวจ ทั้งหลายอะค่ะ
ครับครับ
เจ้า
อ่าแล้วก็จะมี อ่าอันนี้เราก็ก้าวไปแหมขั้นหนึ่งคือ มี hospitel เนาะที่เป็นโรงแรม ที่คนต้องการความสะดวกสบายแต่อาการจะต้องผ่านการประเมินจาก อี โอ ซี จังหวัดนะเจ้าว่า
อ๋อ
อาการเปิ้นอยู่ในขั้นไหนถ้าไปไปบ่ได้นี่ก็จะมาขึ้นไปนะเจ้าเราประเมินอาการด้วย
ครับ ครับครับ ได้ครับผู้ช่วยครับเดี๋ยวจะได้ถ้าโควิดซาจะได้เชิญผู้ช่วยมาอู้ในรายการห้องเตือนหนึ่งนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวจะได้รบกวนผู้ช่วยแห่งไมวันนี้ยินดีจะนักนะครับผู้ช่วยครับ
ค่ะ
ยินดีเจ้า
ยินดีเจ้าเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับผู้ช่วยจินตนาสันทวเมธนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่หนึ่งเจียงใหม่ หนึ่งสามสามศูนย์